มันออกมันกู เอามาขับแม่โห มึงก็เบิดแปดพันผู้เดียวมึงอะ
สั่น เอากินแต่กาแฟ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง <laughs> มาอยู่จุดเก่าจุดเดิมอีกแล้ว
สบายดีพี่
ยายเขียว
สบาย
น้อง
ยายเขียว
ดีพี่
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ถ่าย
น้อง
พี่น้องเด้อ
ยายเขียวถ่ายแล้วก็ ซาซุยถ่าย
อืมปันกันถ่ายบ่
ถ่ายลำไปลำมากันอยู่แหละพี่น้องเอ้ยสภาพเนาะ
อืม ลูกลูกไผ่แม่ยายคูณ
ชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อแต่วันพี่
สบายดีไหมลูก
อืม
น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสคือว่าแหละถ่ายวงเวียนไปมาเวียนไปมาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
เออ ไผ่หลาไม่ใหญ่ค
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งสนใจก็
ุณ
เออ
เบิ่งคันผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณทุกๆท่าน
แม่น
แต่ว่าแนวใดก็อย่าอย่าป้าอย่าถิ่มมาเป็นแรงมกแรงใจให้อัน
ใหญ่เขียว
ส่งยายเงิงกับส่งยายเขียวเด้อพี่น้องเด้อพิเศษพิเศษเนาะ
ยายเขียวเอ้ยเงินเงิน <laughs> จะมาสอบเงิน
ไม่ใหญ่คุณกะสนับสนุนไม่ใหญ่เขียวลายน่ะมัน
ขวดหนึ่งใช้หาพันหกพันลงนะ
ฮะ
ฮะฮะ
สิไปหอทกมันก็ได้ส่งคืนแล้วบ่ <laughs> เออเพิ่นก็ซื้อซื้อให้ลูกไผ่เพิ่นกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย
เป็นไง เป็นไงเคี้ยวกับบ่จักราคาเป็นได
ไผ่ที่น้ำ
เอาลูกไผ่มาทำงานบ้านนำบ่มื้อนี้
อืมเอามาปัด ขี่แม่งง่ายแม่งบุกตัดโซย
อืม
ทูบ้า
อืมเอามาถูบ้านซอย
ขอบ ขอบคุณจ้า
เพิ่นทูบ่เป็นดอกให้เพิ่นปัดให้ซื่อๆเช็ดหน้าตอกหน้าต่างให้
อืม อืม แม่บ้านเนาะประคุณว่าง่ายๆใช่ไหมประคุณก็เป็นแม่บ้าน
นั่งอยู่สูงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อิหยังอันนี้
สร้างนอน
ป้า
นอนอยู่หาอยู่ก็เฮ็ดไปนำ
สร้างนอนพี่น้องเอ้ย
อิหยัง
เออรับแหละ
เอ้ยบ่ได้นอนแล้วไปเปิดพัดลม
สังเกตตีนพี่น้องมันมันมันหนบจากกันได้พี่น้อง คอยหันขึ้นไปหาก้นก้นของดู หันขึ้นมาใส่หน้า
นั่นแหละก็ตีนมันนอนเห็ดมันเป็นขึ้นมันเนาะ
โอ้ยไผสิไปเป็นเนาะสิไปนอนถ่าเบิดคืนมันก็
เอาเป็นก็สิมาลาดลื่นไปไหนนอนเนาะ
มันก็พอแห้งแหละ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย หนังหนามหัศจรรย์ อืม ถ้าเป็นขาหมูก็คือสิขายเบิดในมื้อเดียว
ไปเข้ามายังนะ บ่ขี่รถไป
มีไผสิเอาอยู่บ่พี่น้องสิอัดใส่กล่องส่งไปให้
นะฮะขี่รถทาง
เอาเขาก็ขี่ได้อยู่ค่ะ
บ่เขาออกทหารเลย
มา บ่เป็น
เอาหลีเป็นบ่
ให้สรุปอันนี้เป็นอันนั้นบ่อากาศมันบ่เป็น
เมื่อยเลย
น่าหลุดยังบ่หลุด
มันก็ลิ้นน้ำกันนี่
ว่าสิเขาไปเยี่ยมป้าวาพี่น้องยังบ่ได้เข้าไปสิเขาไปเบิ่งหญิงน้อยเพิ่นก่อน
อืมอืมอืม
บ่เห็นในคลิป
ยังแต่ได้เข้าเมื่อ
คือว่าแล้วอืม
มีเวลาซะก่อนที่สิเข้าแม่ใหญ่เขียวน่ะเนาะ
อืม เขาไปเบิ่ง
เบิ่งไอ้เต้ยังยามพี่น้องเอ้ย
เขาไปจอบเบิ่งหญิงน้อยซะก่อนจักบาท
เจาะลูกเจาะหลานยังสิไปเจาะอยู่
อืมได้ผู้หญิงกับผู้ชายได้บาดนี้เนาะ
อืม
สำแต่งเอา
ส่ำแต่งเอาเลย ชายชายชายสองหญิงหนึ่ง
ไปช่องคนเลยลูกมัน
อ่าก็ลูกทั้งพี่แหล่เด้ผู้หนึ่งผู้ชายอะเออ
อืม แล้วผู้หนึ่งบ่ลูกผัวมีผู้หนึ่งบ่
เออ ลูกพี่แหล่กับผู้หนึ่ง
มานำกันนี่
เออ
บ่ เป็นเวียกอย่าเอามา
อืมอืม
ลูกพี่แหล่ผู้หนึ่งแล้วก็บักวินผู้หนึ่งแล้วก็อีน้อยๆผู้ออกมาใหม่นี่ผู้หนึ่ง
อืม อืม
อืม
ไปก่อนพี่น้อง เบิ่งแต่บทเก่าแล้วก็เนาะ เบิ่งอาเต้แล้วแล้วก็ เข้ามาบ้านค่ะพี่น้องเอ้ย มาหาเบิ่งเด็กเด็กเด็กน้อยก่อนพี่น้อง มาหาเบิ่งเจ้าตัวน้อยลูกปลาว่าก่อน ถ้าแม่นถ้าแม่นถ้าแม่นลูกซาซุยบ่ออกก่อนก็สิประมาณไล่เลี่ยกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้เดือนนี้ซาซุยก็น่าสิเป็นเดือนหน้า อันนี้ก็โมเดิร์นคือกันอีกได้พี่น้องเอ้ย ขนาดสิไล่เลี่ยกันเนาะ แต่ว่า บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาใหม่ว่าซั่น <laughs> แต่ก็ยากอยู่ดอกแต่ขนาดผู้เป็นหมอเพิ่นแท้ๆเพิ่นยังบอกว่ายากเลย ซาซุยเป็นคนมีลูกยากเราอะ ไปกวดนำคลินิกใหญ่เพิ่นก็ยังว่ามีลูกยาก ยากนำหยังยากนำประจำเดือนมันบ่มาพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งเป็นเทื่อหนึ่งที่มัน ปีหนึ่งเป็นเทื่อหนึ่งหกเดือนเป็นเทื่อหนึ่งห้าเดือนเป็นเทื่อหนึ่ง บางทีเดือนหนึ่งกับหกเดือนจั่งได้เป็นพอดีปีปลาย มันยากกับตัวเดียวนี่แหละ พี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนตอนแรกๆน่ะเบิ่งช้างเด้อพี่น้องประชันกับช้างนั่น
สร้างใจ
ช้างเต
โอ้ บ่ได้เข้ามานำบ่
อืมเพิ่นนอน
โอ้สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่เออ
สบายดีทางนอนโลดมันลุกยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นตาซังแท้เด้พี่น้องเอ้ย ศพหั้นน่ะ
คือไผคือแม่บ่
ศพมัน คือศพเจ้าเนาะ เนาะกะโปะอันนี้คือกันเลยนี่
อือฮึ
ดังก็แม่นดังเจ้าอีกบ่เอ่ยว่า ตาย
สาวน้ำบ้านนามาเห็นหูดังลูกเจ้าคือโด่งแท้เอื้อย
ไผ
สาวน้ำเมียบ่าวดาว ดังโด่งอีหลีหั้น เพิ่นสิอ่อนดังมัน
อืม หน้าแดงจีห้อยอยู่เนาะ แต่ว่าหน้าผากหน้าผากพ่อได้
เก็บของ
อืมหน้าผากนะห้องพ่อหน้าผากนะ
บ่อีลอย
ได้สมใจแล้วเนาะ
อืม หน้าน้อยๆซะเนาะ
อืม
เอาให้ซาซุยก็บ่คือซาซุยดอกพี่น้องเอ้ย
อืมบ่คือก็สิให้มันคือเอานี่แหละเนาะ
หน้าน้อยๆหนึ่งลูกแม่สิหน้าเบ้อไม่คือบ่ให้ดอกพี่น้องเอ้ย
ให้เป็นตาซังกันเนาะ
อยากได้ลูกแล้วน้องซุยก็เนาะ
โอ้ยอยากได้หากบ่มีบุญวาสนาได้ดอก อันชาติประจำเดือนก็บ่เป็นนี่ ปีหนึ่งเป็นเทื่อหนึ่งนี่ให้หาพู้นแหละลูกนี่ บ่มีผู้ใด ตักน้ำให้กินตอนเฒ่าตอนสิตายดอกพี่น้องเอ้ย
มันหักมีฮอดมื้อมันมามันก็มาเองแหละ
อืมหากเรานี่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันคือสิบ่มาแล้วแหละ <laughs> เหยียบล้านโลดบ่ว่าร้อยพี่น้องเอ้ยมันกลายแล้วร้อยนี่ล้านโลด
ผู้เขาบ่อยากได้เพิ่นหลั่งมาเนาะ
อืม หลังจากที่จอบ ลูกป้าวาแล้วแล้วก็ออกเมื่อเนาะพี่น้อง ออกมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน โอ้ตะเว็นอยากตกดินล่ะพี่น้องเอ้ย มันโพดมันโพยแล้วได้ มาจนตะเว็นตกดิน มาสาย บ้านไม่ใหญ่เงื้องปล่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มันน่ะมันไปข้าวเดียวข้าวเดียวยังจนตะเว็นตกดินละสิวะ แบบซี่ต้องซิ่ง เข้ามาหาหนึ่งเขาเห็ดกินแรงพี่น้องเออเออเออแม่ใหม่ตกหัว ว้าเจ้าคือควันแน่นอน ทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ข่อยจบข่อยงามดอก มีแต่ควัน พอใจกับท่านเลิกงานซะ เมื่อเลยอีก บ่ส่งรถอีกต่างหาก รถทางก็สิดีกว่าเก่าแล้วพี่น้อง ป๊าดโถงัวกะวนงัวกะวนควายกะวนพี่น้องเอ้ยแม่ยายเงิงอยู่เรือนผู้เดียวป๊าดโถนี่แล้วมัน <laughs> ไปก่อนพี่น้องไล่งัวเข้าคอกก่อนงัวกะหลายโพดโพหากบ่แม่นงัวเจ้าของทั้งเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยใครในเล่าบ่อยู่เรือนคอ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 อ้าไก่ตัวนี้ตายเลยได้แม่ฮะ
ตายกับเผาทิ้ง
เขาเตะมันคอคอคอเด้ครัวแล้วแหละรถเข้าแลนแหละคอคอคอเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเต้นขึ้นไปยังอะนะโอ้ยจะไม่สัตว์แสง <coughs> ตัวนี้นี่งัวยายเขียวได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ตัวนั้นน่ะงัวยายเงิงตัวขี่กระค้างมานี่ก็งัวยายเขียวคอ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 งัวสองเจ้านานหัวโปกแม่นบ่หัวโปกตัวนี้หัวโปกแม่นอหลีแม่นบ่คอคอออกมาแม่พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี.